ตึงแต่ว่าถ้าว่าเราศึกษาให้ชัดเจนจริงๆแล้วเรื่องป้งปลายกุมารนั้นมันใจได้มากว่าที่เราคิดละ
อืม
เพราะว่ามันรายท้วนนั้นมาท้วนนึงแต่ว่าเมื่อที่พูดกันแล้วว่าเราแบ่งแยกได้หลายอย่าง
ครับ
แบ่งแยกได้หลายอย่างเช่นถ้าเป็นกล้องเมตตาคุณตั้มตั้งเมตตาคุณต้องทำแบบนี้นะ
อืม
แบบนี้อันคือกล้องเมตตาตั้มได้จนถึงว่าว่าจนถึงเป็นตาที่อย่างแคว
อืม
ตึงไอ้นี่ตั้งยืนยงคงกระปั้นไรไปในตั้งนี้ตั้งยืนยงคงกระปั้นจ้างแบบว่ากำบังให้ตัวได้คือคุณต้องเรียนแบบนี้นะ
อืม
แปลว่าคือเราไปไหนเราปลายปลายกุมารถ้าเราใช้แบบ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 ป้าบอกปักป้าก็ตามร่างเราเลย
อืม
เราไปก็ไปกันไปนั่นเลย
อืม
เรากินก็กินกันคือไปหนังคุยกันเลย
อืม
นานไปนั่นเลย
อืม
นั่นคือกล้องปากตายจะปบปลายกุมารไม่ใจใจแบบว่าปิ้วเปิ้ลเดี๋ยวก็ว่ากันว่าเออเนี่ยใจได้ตามนี้อยากได้ตามนี้ตามแบบนี้แต่มันลึกไปมากกว่านี้สามารถที่โยกับเราได้จนว่าเจ็ดเรื่อง
โอ้
อืมปนั้นเลยจนมัน
ลึกกว่าที่คิด
มัน
มันมันลึกซึ้ง
มันมีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ครบองค์
ครับ ครับมันลึกซึ้งมากปนั้นเลย
อืม ครับก็ในฐานะนี้สุดท้ายนะฮะ
ครับผม
อยากให้ อาจารย์ประเทืองในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวททางสายตังเนี่ย เมตตาอวยพรให้กับแฟนรายการมนต์พระเวทนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสเก่งกล้าทางอาคม เมตตาผ่าน
เมตตาปาน
เมตตาให้พรเรื่องอะไรก็ได้
ไอ้โปน
มันยาวยาวเว้ย
ไอ้ไอ้โปนคนเดียวไปจ่ายคุณเป็นเด็กเขาจ้างวันโกนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีประสิทธิภาพแบบนี้
ก็ก็ให้มีประสิทธิภาพแต่ก็เอาไปใจตุกยังแต่ว่าออกแต่ว่าเป็นก้องปากตายเราเกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับคุณเป็นวัดกวนนาแก่ก็ดีเกี่ยวกับป้งมูลสั้นแต่เอาไปใจก็ดี นะก็ปรมาจารย์ครูบาอาจารย์โปตัน
เอง
โปตันเต้งและโปตันตักติดเกนับทื่อทุกองนะ ทิ้งตุกทิ้งตุกอย่างก็ให้ทำเร็จปุตตังทำเร็จตัมบังทำเร็จตังกังทำเร็จนาทำเร็จโบทำเร็จปุตทำเร็จตาทำเร็จยาทำเร็จสำเร็จนากาบกาบไอ้กุนกราบกาบไอ้กุนไหว กราบไอ้ไหวแก่พระองค์กราบไอ้ไหวแก่พระสงฆ์ให้มาวันตากราบไอ้เท้าพระยาให้มากราบมาไหว้กราบไอ้เจ้าพระให้มาตำตานองค์พระศาสดาจารย์ก้าวทูนิพพานนาขาบว่าให้เทียนนาเป็นดินรับรื่นพระจงจมเจือนก้าวทูนิพพานองค์พระศาสดาจารย์ก้าวทูนิพพานนาขาบนาทูตนามาอาอุจันตุโนพุทโตก็ความสวัสดี
โอเคสาธุ ครับวันนี้เราได้ลงพื้นที่นะครับในพื้นที่ของบ้านวังถ้ำนะครับ
ค่ะ
ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงนะครับจังหวัดตรังนะครับ
ใช่ค่ะ
เราเดินทางไปที่ไหนนะครับคุณตูน
ก็เราจะกำลังเข้าไปที่เอ่อรางแช่ว่านยาเก่าของพระครูปานปารัตธรรมโมนะคะ
ครับถือว่าเป็นรางแท่ว่านยาของสำนักตักศิลาเขาอ้อโบราณนะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งเมื่อราวๆปีพศเท่าไหร่คุณตูน
อ่าปีสองพันห้าร้อยสิบนะคะ
นะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับรางนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับเราตามรอยเท้าบุรพาจารย์พ่อท่านเขาอ้อนะครับ ก็จะมีหลักฐานพศชัดเจนนะฮะ
ใช่ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ
ใช่
อ่าเปรียบเทียบอายุก็ประมาณเกือบเกือบห้าสิบปีได้นะมั้งฮะ
ก็เกือบนะคะประมาณอ่าสี่สิบสี่สิบกว่าปีเนาะ
ฮะก็ประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนะครับก็ถือว่าเป็นรางที่โบราณนะครับอันนี้ก็มีร่องรอยของการ
อืม
จุดเทียนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เป็น สมัยที่พระครูปานปรธรรมโมท่านได้เดินทางมาที่ พื้นที่จังหวัดตรัง
ค่ะ
ในพื้นที่ของอำเภอนายงนะครับซึ่งอำเภอนายงเนี่ยเป็นพื้นที่เขาเรียกอะไรเป็นพื้นที่สีแดง
ค่ะ
คุณตูนเข้าใจไหมฮะว่าพื้นที่สีแดงนี่คือพื้นที่อะไร
อ่าพื้นที่เสี่ยงอยู่นะคะ
อ่าเป็นพื้นที่ที่ในสมัยก่อนมีพื้นที่ของคอมมิวนิสต์
ค่ะ
แล้วก็โจรเขาเรียกโจรโจรใต้
ค่ะ
นะฮะอันนี้เราก็ให้คนได้ลงไปเปรียบเทียบดูขนาดนะครับ
เล่นน้ำฝนนะนะ
ที่เวลาเวลาว่างกันหนูเวลามาก็มาหลายๆคนเนาะเดี๋ยวไม่รู้ลงกี่คนเพราะไม่ได้มานังเล่
เอาตีนท้วนกันปะนี้เลย เอาตีนท้วนมันจะรับกันมัน
โอ้ยเจ๊วรอจำ
เจ็มโก้
ครับก็เป็นที่ฮือฮากันพอสมควรนะครับในบ้านวังถ้ำนะครับ
ค่ะ
ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของอ่าสำนักจักรศิลาไสยเวทเขาอ้อเลยนะครับ
ค่ะ
คุณอาครับด้านซ้ายมือของคุณอานี่คืออะไรครับเนี่ย
รางยา
เป็นเป็นร่างยาจะไม่โบราณค่ะ
ครับ
เป็นรางยาของอาจารย์ปานนะ
ครับ อ่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางขวามือ อ่าทางซ้ายมือหน้าจอนั้นนั่นคือเนนดอยนะฮะเขาคอยเป็นเป็นล่ามแปลจากภาษาปากใต้ให้เป็นภาษากลางด้วยเพื่อความเข้าใจนะครับต้องขอขอบคุณเนนดอยนะครับที่มาเป็นล่ามให้นะครับคุณอาอันนี้คือรางแช่ว่านยาของสมัยพระครูปานปารัตโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อเก่าใช่ไหมครับ
กา
สร้างเมื่อปีพศประมาณเท่าไหร่ครับ
เป็นห้าร้อยสิบ
สองพันห้าร้อยสิบ
มัน สองพันห้าร้อยสิบมีพศ
อ๋อสองพันห้าร้อยสิบนะครับมีหลักฐานชัดเจนนะฮะ
ระบุเรียบร้อยครับ
กะ
นะฮะแล้วแล้วแล้วในในพื้นที่ที่รางแท่ว่านยาของพระครูปานปรัตโมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของคุณอาครับ
กะ
อืม
ใช่กะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ตำบลอำเภออะไรฮะ
ตำบล อยู่หมู่ที่สามตำบลนาบื่นศรีหมู่บ้านวังตั้มฮะ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าอยู่
หมู่หมู่บ้านวังตั้ม
หมู่ที่สามบ้านวังตั้ม
กะ
ตำบลนาหมื่นศรี
อืม
ในในนี่หมู่บ้าน
เออ
อำเภอนายงจังหวัดตรัง
วังตั้ม
ครับ แสดงว่าที่เราเห็นนี่เป็นของดั้งเดิมเก่าแก่เลยนะฮะ
กะ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของศิษยานุศิษย์ของสายเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ที่ได้เจอรางแท่ว่านยาในสมัยที่พระครูปานปรัตโมท่านมีชีวิตนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคุณตูน
อันนี้เป็นศาลของเทวดาประจำทิศ
เจ้าครับผมที่ดูแลในพื้นที่รางแท่ว่านยานะฮะ
ใช่ค่ะใช่
และตรงตรงเนี้ยแต่แต่เดิมนะครับเขาบอกว่า เป็นป่าทึบเลยนะฮะ
เมื่อก่อนเป็นป่ารกทึบมากนะคะ
ใช่เพราะว่าในพื้นที่นายโยก็อย่างที่บอกนะครับเป็นพื้นที่สีแดงสีแดงในที่นี้ก็คือมีแหล่งของคอมมิวนิสต์มีแหล่งของโจรใต้นะครับ
ค่ะ
อ่าที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ก็คืออ่าเขาเรียกอะไรรางแท่ว่านยาเป็นบ่อซีเมนต์ของพระครูปานปรัตโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในสภาพแล้วก็อยู่ที่คุณเห็นนะฮะมีความร่มรื่นนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เป็นป่ายางไปหมดแล้วนะครับ
ใช่
นะฮะอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ยังคงเหลือไว้เป็นประวัติศาสตร์แห่งสำนักตักศิลาเขาเขาอ้อนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดใครมีได้และมีโอกาสเข้าไปกราบสักการะหรือเยี่ยมชมก็ยินดีนะครับ
จะ ค่ะแต่อันนี้ตอนที่เราไปขอสัมภาษณ์ เอ่อ คุณอาเลียงใช่ไหม
ครับ
อ่าก็เราต้องยังไงอะต้องขออนุญาตก่อนเพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็อย่างนึงก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่คุณอาเรียงยาวดำนะซึ่งเป็นบุตรสาวของกำนันเขาเรียกกำนันเวียง
ค่ะ ค่ะ
หรือกำนันหมุนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นศิษย์ ของพระครูปานปรัตโมเลย
ใช่
และท่านก็ได้ให้บ้าน บ้านที่อยู่ใกล้ๆอาเรียนนะนะฮะที่รางทางเดินไปบ้านเนี่ย
ค่ะ
ให้พระครูปานปรัตโมท่านจำวัดที่บ้านแห่งนี้ด้วย
ใช่
แล้วก็บ้านหลังนี้เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะที่จากเราได้สอบถามเนี่ยคือพระครูปานปรัตโมท่านได้ลงแรงสร้างขึ้นด้วย
ก็คือไปช่วยลูกศิษย์ก็คือไปเยี่ยมลูกไปเยี่ยมลูกศิษย์แล้วพอดีลูกศิษย์ช่วงนั้นสร้างบ้านที่ที่เราสัมภาษณ์เนาะ
ใช่ ครับผมก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของสำนักเขาอ้อเลยนะครับ
อยู่มิทิดแล้ว
ค่ะ
มันเป็นที่ลุ่ม
หลุมนิดๆเลย
อ๋อเป็นที่ลุ่ม
เออเป็นที่ลุ่มแล้วก็มี
ไม่แบบว่าเอา
มีต้น
ละมุด
อ่าต้นละมุด
มันเอาเอาจ้าแบบตึงแกนอนไม่
อ๋อตอนนี้ต้นละมุดไม่ได้เหลือแล้วป่ะ
เออแล้วก็เอาเสือ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
ลมไป
อ๋อมันเป็นที่ร่มเงาร่มรื่นใช่ป่ะฮะ
ไม่ได้ว่า มันบายเลย
อ๋อท่านถ้าจะปูเสื่อนอนอย่างนี้ฮะ
โอ้มีตีหลุมเก่งๆกันนะนอนนอนได้ไม่ต้องงานนอนแต่ใต้ปืนเดียวมาตึงปูเลย
อ๋อ
เอาเสือมาปูผืนเดียวแล้วก็นอน
กันนอน นั่นนอนแต่ตรง
นอนปักนอนปัก
ครับคุณอาเรียงเยาวดำนะครับบุตรสาวของกำนันเวียงหรือกำนันหมุนนะฮะซึ่งเป็น ศิษย์ของพระครูปานปรัตโมนะครับก็ได้เมตตาให้เรามาเยี่ยมชม
ค่ะ
ลางแท่ว่านยาโบราณนะครับ
ค่ะ
ส่วนบ้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นบ้านที่พระครูปานปรัตโมใช้จำวัดนะฮะตอนที่ท่านเดินทางมาจังหวัดตรังนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
และท่านก็ได้ลงแรงช่วยลูกศิษย์คือกำนันเวียงเนี่ยสร้างบ้านนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณอาเรียงเยาวดำนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาที่เขาเรียกจุด เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเขาอ้อ
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะในดอย
บ้านวังถ้ำ
อ่า
ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังครับ
ครับวันนี้ต้องขอความอนุเคราะห์และความเมตตาจากเนนดอยมาเป็นล่ามนะครับเพราะบางทีศัพท์ภาษาใต้บางคำบางช่วงบางประโยคเนี่ยผมภาคกลางนะอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ
ครับผม
อ่า ผมขออนุญาตเรียกคุณอาแล้วกันนะ
ค่ะ
คุณอานี่เป็นเจ้าของพื้นที่แถวนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะฮะ
เกิดที่นี่เลยค่ะ
เกิดที่นี่เลยเป็นคนจังหวัดตรังเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ที่คุณอาพาผมไปตรงจุดนั้นน่ะเขาเรียกลางแท่ว่านยาของพระครูปานปรัตโม
ค่ะ
อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลองเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังนิดนึงว่าว่า เรื่องราวมันเป็นไงฮะของลางแท่วานยาตรงนั้น
ตอนประมาณกะ ห้าสิบปีเรื่องอะไรนะ
ฮะ
มีมีปลา ตาล่วงปานที่ก็มาเยี่ยมปอปอปอเป็นลูกศิษย์
พ่อของคุณน้าหรือคุณอาเนี่ยเป็นลูกศิษย์
คุณป้าย เป็นลูกศิษย์อาจารย์ปาน
กา
ชื่ออะไรฮะ
นายเวียงเยาดำ
ชื่อนายเวียงเยาวดำ
วง มุนวงเล็บมุน
กำ ชื่อหมุน
อืม ท่านเรียนวิชาด้วย
กา
เป็นฆราวาส
เป็นฆราวาส
มัน
สายเขาอ่าเขาเรียกสายสายวิชาไสยเวท
เป็นกำนัน
อ๋อเป็นกำนัน
เนี่ยคนแกเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วก็เป็นกำนันค่ะ
ของหมู่บ้านบริเวณนี้
อ่าครับ แล้วก็ลองเล่าต่อฮะว่าอะไรยังไงพอ
พอพอว่า พอว่าสงกรานต์นั้นบ้านวันว่างกันกะมีเปือนก้องโปเลยนะหยาดหยาดได้กันห้ากลังยากันมาห้ากันมาหมักหมักเป็นซอบซอบเลย พอว่าสงกรานต์ก็มาเจกันเลยนะมามาตั้มยาเจกัน
มันเป็นเดือนหน้าแบบนั้นนะ
มันนี่ พอวันวันสงกรานต์นะ
อ๋อก็ ครับ
ค่ะ ซึ่งเสร็จแล้วก็ ตอนนั้นมีมีตาล่วงปานก็โอมาเยี่ยม
ออกมาเยี่ยม
กา
อืมเมื่อราวๆปีประมาณหนึ่งศูนย์
แต่ว่าก็จำไม่ได้เลยสงสัยเลยนะ พอตอนนั้นเนี่ย
อ๋อตอนนั้นนะฮะ
กา
ตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักสิบเลือปีได้นะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีนะฮะ
เป็นอายุสิบกว่าปี
พอจำเลยได้
ไม่อายุอายุอายุของเราประมาณเท่าไหร่ที่เราเห็น
อันนี้ประมาณสักประมาณสิบห้าสิบสามสิบสี่ประมาณนั้นแหละ
ก็คือวัยรุ่นอยู่เลยนะ
จ้ะ มัน
ครับผม
อืมแล้วแล้วได้เห็น
ก็ยังไง
ตาหลวงปาน
ได้ยินได้รู้ได้รู้จัก
แล้ว ได้รู้จัก
กะ เพราะได้หนังกุ้ยหนังเล่นกันเด็กๆเลยก็เป็นหนังเล่นกันเลย
ตอนที่เราเห็นเนี่ยรู้สึกยังไงฮะเห็นครั้งแรกของพระครูปานปรัตถโมเรารู้สึกไง
อาจารย์
กลัวไหมดุไหม
รู้ ไม่ดุไม่น่ากลัว
อ่า
ดีใจว่าปลามาเยี่ยม
อ๋อดีใจที่พระมาเยี่ยม
มัน
แกใจดีไหม
มัน
อืม
นะ
แกใจดีไหม
ใจดี
แต่ว่าใจดีด้วยเหรอใจดียังไงฮะ
มัน แกดีแกแรงแรงดี ไม่เตี๋ยวไม่เตี๋ยวแรงเลย
แกพูดดี แกพูดดีเป็นกันเอง
พูดดี
อ๋อพูดดี
นั่นกา
อืม
มาถึงกาก็ก็จัดเหมเลยนะ
ครับ
เอาไปปู
เอาเรือ
เอาไปปูเลยกันนอน
อ๋อท่านจะชอบนอนตรงนั้น
มีมีผมมาอยู่
แก
บ่ายบ่ายตอนบ่ายนะรุม
ชอบไปปูเสื่อแล้วก็นอนใต้พุ่มไม้
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่นอนไม่นอนที่บ้านเลยนะแต่ว่าไปนอนแต่กา
ไม่นอนที่บ้าน อืม แล้วลองลองเล่าที่เราเห็นในในช่วงย้อนไปช่วงสมัยวัยรุ่นอายุสักสิบห้าสิบสิบสี่สิบห้าได้ไหมฮะอ่าท่านท่านลองเล่า ลองเล่าให้ผมฟังด้วยว่าที่เราเห็น ยังจำได้ไหมฮะยังจำได้ไหมเหตุการณ์วันนั้น
ของตาหลวงป่านนั้น
อ่า
จำไม่ได้นะเพราะว่าเด็กคนนั้นว่าแกมารถว่าเดินนะนะแต่ว่าแกมามาหนังอยู่ตรงนั้นเลย
อ่า
มาหนังได้เลยก็มาอยู่นานเลยนะมาอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ว่าปักนี่ว่าไม่ปักนะตอนนั้น
ครับครับ
แต่ว่าก็มาตึงก็จัดเมแล้วป้าไปปูนอนป้าไปปูนอนตรงนั้นเลยนอนอยู่นานเลยแต่ว่านอนอยู่
อ่าไป
คิดว่าเป็นเป็นไอเป็นนายปะนั้นเนี่ยทั้งหมดอะเตียงเลยตึงบ่ายปะนั้นเลย
หมายถึง
แกมานอนหลับอยู่ แกเวลาแกพักแกมานอนหลับอยู่ครั้งหนึ่งนานๆน่ะ
อืม
ตั้งแต่เที่ยงจนบ่าย
โหตั้งแต่ที่จนบ่าย
มัน
อืม
พอเลยคนเป็นป้าพอมาอากาศเย็นไรแกน่าว่าชอบไรไปปันเลยนะ
ครับ
สมสมัยก่อนที่นี่แกว่าเป็นป่าลุก
มัน
ป่า
ป่ารกเลย
ป่า
มัน
ลุกทึบเลยอ่ะลุกทึบ
ไม่ใช่อย่างที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่จ่าย
เมื่อห้าสิบปีที่แล้วลุกทึบ บริเวณนี้ลุกทึบมาก
อืม
เป็นเป็นป่าไส้นะตีตีร่างยานี่จะไม่เย็นในไรเลยนะมีตังก้าไปยิดเดียวมีตังก้าบอกคนก้าวได้
อืม อื
นั่นเลย
ม
มัน
อืมอืม
คุณยิ่งงามก้าวเลย
ครับครับ
คุณยิ่งไม่ว่าเด็กว่าผู้ใหญ่คุณแก่ได้ห้ามก้าวเลยตั้งไปเต่าคนก้าวไปเลย
ครับ
ผู้ยิ่งกันน้ำก้าวเลยเกี้ยนเด็กก็ไม่ให้ก้าว
อืม
เพราะว่าถ้าคุณยิ่งก้าวมันมันหรือมันมันไม่
มันมันโปร่งเลยนะเชื่อมเลยนะ
ไม่นั่นเลยไม่คลั่งเลยยัน
อืมอืม
ต้องเจอยู่ประมาณห้าวันนะได้ป่ะ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบเรือ
หกสิบแล้วฮะยังดูสุขภาพแข็งแรงอยู่นะ
หกสิบกว่า หกสิบกว่ากว่าปี
อืม
ตึงพอว่าพอว่าเจ็ดแล้ว พอว่าเจเจ็ดแล้วนั่นยังจำไม่ได้นะแต่ว่าจำได้เพราะว่าเวลาจองตรงกลางนั้นแหละพอว่าเจแล้ว ตึงก็พอวันมาอุ้งมัน มาอุ้งมันมีโมโต้อะไรน้อย ประมาณแก่นี้อะไรแล้ว
ยังอยู่ไหม
ไม่มีเนี่ยตอนนี้แกกวัดจะเรียกคนแกเจียน
อ้าว
แกแกแกกินมันนั้นเม็ดเลยมันที่ในหม้อที่แกอุ้งไว้นั้นกินเม็ดเลยมีข้าวมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำมัน ข้าวเหนียวเหนียวดำดำหม้อเหยียกนะมันมี
อ่าอ่า
ข้าวเหนียวดำเสก
ดำหม้อ อุ้ง
คือคุณพ่อ กินหรือพ่อท่านปานกิน
กินกินรวมกับกับ
พ่อแกกิน
อ๋อกินรวมมาเลยอ๋อ
คากินรวมกันเลย
ครับครับ
เลยต้องบอกกินเสร็จแล้วกันไอ้ไรแบบว่าไรก็อยากลงมัน
ของขึ้น
อืม
กบกัดกันเองกัดกันใจใกล้กัดตรงไหนตรงไหนนี่กัดกันกวัดกันมีชั่วมีโอ้ย มา
ของขึ้น กินเสร็จของขึ้น
อ๋อกินเสร็จแล้วของขึ้นเลย
นั่นเลย มัน
แกแกกวัดเนี่ย
ก็กัดกันเองกวัดกันเลยทีนี้
หมายหมายถึงไงในดอนขยาย
คือแกกินครั้งสุดท้ายแกกินมันที่เหลืออยู่อะ กินจนหมดแล้วก็
อืม
ช่วยกันกินหลายคนอะ
อืม
แล้วก็ของขึ้นแต่ละคนของขึ้นออกอาการของขึ้นแล้วก็แกควัดเลย
กัดกันเองเลยคนที่กินมันนั้นกัดกันเองกวัดกัดกัดกันเอง
แล้วก็คนที่กินมันอะ กัดกันอะกัดกันเหมือนเสือคนที่จักเสือก็เสือขึ้นคนที่จัก
ใช่
อ๋อนี่คือสิ่งที่เราเห็นด้วยตาเนื้อเลยนะ
อะไรก็ขึ้น
มัน
ครับผม
โอ้โห
แกควัดแต่ว่าไง
ตึงตึงเดี๋ยวอ่องอ่องของแกนะแต่ว่าถ้าเมื่อรู้กัน ถ้าเมื่อรู้กันก้าวได้เลยนะอ่องกันคนยิ่งแกไม่ก้าวนะอ่องอ่องอ่องแกกังเบือนนั่นปนแต่เมื่อรู้กันเต้าแกอยากก้าวไปก็ก้าวได้แต่ว่าเมื่อนี้ก้าวไปยิงกันไม่ได้ก้าว
กองปลา
อ๋อไม่ได้เข้า
ถ้าแกอยากไปก้าวได้
ก็คือเขาห้าม
เขาห้ามห้องพระแม้แต่ผู้หญิงหรือเด็กแกไม่ให้เข้า
มันโปรว่ากล้องโปรง มีหลายๆสิ่งของแกที่ในห้องกัน ตึง
นิดนึงฮะช่วงที่พระครูปานปารัตโมท่านมาพักอยู่ที่นี่ ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาหาท่านบ่อย
ไม่ไม่มันคนอื่นไม่ไม่มามาก็มีแต่ว่าคนที่มาเจียยาเนี่ยแต่จำไม่ได้เลยนะ
มีแต่ขอชิดชิดไก่ชิดกันนะ
มัน
เยอะไหม
ประมาณกับ เก๋ๆจิบคนไปเลยนะวะแต่ตอนนี้ยังเจียเจียจะ
ประมาณสิบคน
เจียแบบหมดแล้วนะวะ
เป็นเป็นอะไรนะเดี๋ยว
เสียชีวิตหมดแล้ว
อ๋อเสียชีวิตหมดแล้ว
กา กา
ส่วนส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านธรรมดาหรือเป็นอะไรไงฮะ
ชาวบ้านเป็นเป็นคนบ้านบ้านแบบนี้เนี่ย
ชาวชาวบ้านที่ชาวบ้านที่นับถือท่านน่ะ
มัน
เป็นคนที่
คนที่ว่าคนที่ว่านับตื้อโปเลยนะมา
อ่า
โตโตรักษาคนไรโปแกเรียนรักษาคนบาลำจวนแกเปลือยไรโปมารักษาให้เลยนะป้ามา
อ่า
เมื่อว่างูคบกับโปรักษาให้
อืม
คือเป็นแกกำนันหมุนเนี่ยเป็นเฟสประจำหมู่บ้านเป็นหมอชาวบ้าน
ครับ
รักษาคนบ้ารักษา คนงูกัด
ครับ
หรือว่าเป็นคน เป็นโรคต่างๆแกก็รักษาหายแบบนี้
เป็นเป็นแพทย์แผนแผนโบราณประจำประจำพื้นที่
แผนโบราณ แพทย์แผนโบราณ
อืม
ถ้าว่าเมื่อว่าคนเกิดปะเนี่ยถ้ารู้ว่าคนเกิดได้ยังไกกาหมาโปไปเลยฮะ
ครับ แล้วแล้ว คุณคุณพ่อยังยังอยู่ไหมฮะ
โปเสียได้แล้วจากช่องบรรณเราหยิบช่องเป็นลุ่ม
เสียเมื่อปียี่สิบสอง
เป็นลุ่มแกเป็นลุ่มโน่นนะครับเป็นลุ่ม
แล้วแล้วมีพี่น้องกี่คนครับนะ
มีอากุลเสียเด็กคนหนึ่งเนี่ยกุลสุดตรง
อ่าคนโตนี่เป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรไง
ผู้ใจ
เป็นผู้ชาย
กะ
แล้วมีใครได้สืบทอดวิชาต่อป่ะ
ไม่ไม่ได้
ไม่มีเลย
ไม่มีใครเลย
ไม่มี
อ๋อศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเลย
พอ เมื่อว่าเมื่อว่าแก๊สเหมยไรเนี่ยแกจ้อในบีบไรยันนะแต่ว่าลูกก็ไม่สนใจยัน
พระครูปานปารัตโมหรือพ่อท่านปานอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อมมาที่เนี่ย
ค่ะ
ท่านอยู่นานไหม
ปลาม่านกะโยมาก้อนเตียง มาก้อนเตียงจันก้าวเรียบร้อย
หมายหมายถึงอะไรเนนดอย
แกไม่ว่ามาอยู่นานไหมมาอยู่แบบว่าอยู่ไล่วันไม่
มาอยู่กี่ปีไหม
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อายุเป็นปีแต่ว่าจำจำได้ว่าจำได้ว่ามาหุ่นคนนั้นนั่นที่จำได้แต่ว่า
คือมาไล่ครั้งเลยมา
อ๋อมา
เท่าที่แกจำได้แก
อ่า
มัน
เกิดมาจำได้จำครั้งสุดท้ายคือมาครั้งหนึ่ง
มัน
มาครั้งหนึ่ง
ที่แกจำได้
กา
แล้วมาถี่ไหมไม่ถี่ใช่ไหม
ไม่ที่
อ๋อแต่เคยเคยมาพักอยู่ที่นี่
เคยมาเนี่ยเคยมาอยู่นั่นเคยมาอยู่
คือเป็นที่อยู่ของอาจารย์ปาน
จากตอนเช้าจนบ่ายเลยนะ
คือแกมาอยู่ทั้งวันอ่ะ
อ๋อ
ถ้ามาครั้งนึงก็มาอยู่ทั้งวันเลย
ก็มาเขาเรียกมามาจำจำ
มาจำวัดเลย
มาจำวัดอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่เต็มที่กี่คืนนะ ที่เราเคยจำได้พอพอจำได้
ไม่แกแกไม่ไม่จำจำไม่ได้นั่นจำไม่ได้ว่ามาจำวัดเนี่ยจำไม่ได้
คืนเลย แกจำไม่ได้นะ
อ๋อแต่อยู่อยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะจำไม่ได้นั่น
อืมแล้วก็บ้านที่เรานั่งให้สัมภาษณ์อยู่ตอนเนี้ย คือคืออะไรยังไงอะเป็นบ้านที่พระครูปานปรัตโมได้สร้างขึ้น
กับหลวงคิดกับ
มันแกได้มาได้มาได้มาปักที่บ้านนี้นะ
มามาช่วย
อ่า
ได้มาปัก
หมายถึง
มาช่วยสร้างแล้วก็มาพักอยู่ด้วย
มาช่วยสร้างแล้วมาจำวัดอยู่ที่นี่ด้วย
อืม
ครับผม
โอ้โห
จำไม่ได้ว่าปวดโซ่ไรแต่ว่าตอนนั้น
ไม่เป็นไรก็เท่ากับว่าสภาพที่เราเห็นนี่คือสภาพที่ปรับปรุงใหม่ไปแล้ว
ครับผม
กา
แต่เดิมนั้นเป็นบ้านหลังเดียวยกสูง
กา
บ้านเดิมก็มันมี
เป็นบ้านไม้
นี่ข้างบนนะกา
มีเฉพาะไม้ที่เป็นของเดิม
อ๋อ ครับ
นี่ไอ้ข้างใต้นี่เพิ่งสร้างมาได้สิบปีตีข้างใต้
อืม ผมถามตรงๆในสมัยเด็กๆที่เราเห็นนะนะ ท่านฉันเหล้าไหม
ฉันเงินปัน
จำไม่ได้ว่าจันไม่จันเนี่ย
จำไม่ได้ไหมจำไม่ได้
มันโปรมนั่นเกินแล้ว
อือฮึ
แต่แต่จำได้ว่าที่ว่าหนังเล่นอะไรนั้นติดตาอย่างติดตาทุกวันเลย
อืม
จัดจีนในนั้นนั้นอย่างจำได้ปิ้วอ่ะเป็นแบบพื้นแบบพื้นกลางอะไรเป็นแบบไหน
ลักษณะอาจารย์ปานก็ยังจำได้เป็นยังไง
นั่น
จำได้แม่นเลยนะ
มัน เวลาแกยิ้มมันกลางตรงนี้แก เป็นนั่นนะ
โอ้ย
เป็น
<laughs>
เนี่ยนี่แก้นแกตัวเก้าเลยเดี๋ยวขึ้นแบบเนี้ยนะแก้นแกแต่ว่าแกตัวเก้า
เป็นก็เรียกเหมือนตกกระอะไรเ
อ๋อก็คล้าย
อันนี้
ป็นกระ
แบบผู้สูงอายุผู้สูง
มัน
ผู้
ชรา
มัน
สูงอายุ
อะไรเงี้ยอืม ครับผมโอเคก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
เก้าค่ะ
โกครับผมวันนี้ผมอยากจะมาขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องหุ่นพยนต์ในฐานะที่ โกเนี่ยเป็นผู้จุดประกายองค์ปฐมของหุ่นพยนต์ตาปะขาว ที่วัดภูเขาทอง มีเรื่องราวอย่างไรบ้างครับ
ตาปะขาวก็คือผู้ทรงศีลตัวตัวแทนของผู้ทรงศีล
อือฮึอือฮึ
ที่นุ่งนุ่งขาวห่มขาวไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุ
ครับ
รักษาวัดรักษาศีลภายในวัด
อืม
เป็นผู้แก่คงแก่เรียน
อ่า
มีวิชาอาคม
ครับ
ตอนสมัยมีชีวิตอยู่มีวิชาอาคม เอ่อเป็นศิษย์สายของโอ้ก็มีหลายท่าน นะ ทีนี้ก็มากำหนด ให้เป็นหุ่นพยนต์ โดย ครั้งแรกอาจารย์เปลี่ยน หัตถยานนท์ เป็นเจ้าพิธีกรรม
อืม
แปะบางกรวยเป็นผู้บวงสรวง การปลุกเสก หุ่นพยนต์ ในขณะที่ปีสองห้าสี่แปดนั้น อา อาจารย์เปลี่ยนได้กำหนด อักขระมหายันต์ต่างๆนะเป็นแผ่นอักขระยันจาร เพื่อจะหลอม รวบรวมแล้วก็หลอมเป็นชนวน
อืม
มวลสารมี มีผ้ายันหลายๆแผ่นหลายๆชุด
ครับ
นะ ยันนะโมพุทธายะ ยันรู้สึกจะร้อยแปดแผ่นนะรวบรวมได้
อืม
เป็นยันมงคล ยันหัวใจ ยันนะเศรษฐียันจันเพนยันจตุโร ยันนอโมยันหมาลาบยันร้อยแปด ยันต่างๆเนี่ยมารวบรวมเทเป็นชนวน แล้วก็ มาหล่อเป็น องค์ตาปะขาว
ตาปะจริงๆแล้วตาปะขาวนี่เป็นวิชาของเขาอ้อเหรอ
ตาปะขาวก็สมัยก่อนเนี่ย จะไปรบกัน
อืม
ก็มีคนน้อยอ่ะ
ครับ
ก็มีการผูกหุ่นพยนต์ขึ้นมาหุ่นโปงหุ่นฟางเลยนะ
อืมอืมอืม
นะปลุกเสกให้เป็น ไม่มีอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาเพื่อไปสู้รบกับเขา สมัยโบราณเนี่ย ก็มีการจัดทำหุ่นพยนต์ขึ้นมา สมัยอาจารย์เหยียดก็รู้สึกว่าจะสมัยอินโดจีน จะศึกแล้วจะศึกแล้ว คือ
อืม
ถ้าถ้าถ้าฐานฐานเมืองไทยเราสู้สู้ญี่ปุ่นไม่ได้ก็จะจะศึกไปสู้รบกับเขาโดยปลุกเสกหุ่นพยนต์นี่แหละไปสู้กัน
อ๋อ
นี่นี่ฟังจากคนแก่คนเฒ่าก็เล่ามา
ครับ
นะ
แล้วหุ่นพยนต์ไปเกี่ยวอะไรกับพ่อค้อยวัดภูเขาทอง
หุ่นพยนต์เนี่ยตอนเมื่อเมื่อก่อนเป็นฟางเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะ
ตอนหลังก็ คิดขึ้นมาว่าเออกำหนดรูปให้เป็นโลหะ
อืม
เป็นลักษณะ คนแก่หลังค่อม
ฮะ
คนแก่มีหนวดมีเคราคนแก่หลังค่อม อ่าผูกให้ผูก ด้วยวิชาอาคม ผูกด้วยวิชาหุ่นพยนต์วิชาหุงวิชาก็เรียกวิชา
ครับ
หุงวิทยา อาคมต่างๆ
อือฮึ
ปลุกเสกให้มันมีชีวิตชีวาเพื่อจะให้เป็นทางโชคทางลาภเฝ้าทรัพย์
ครับ
ต่างๆนะ
อืม
แล้วอย่าง เป็นครั้งแรกในการจัดทำหุ่นพยนต์ของปักใต้ เมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดโดยอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์
อ๋อเป็นครั้งแรกที่ทำหุ่นพยนต์ตาปะขาว
อ่า
ขึ้นเมื่อปีสี่แปด
สองห้าสี่แปด
โดยพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์เป็นเจ้าพิธี
อ่า แล้วก็ อ่าออกในนามวัดภูเขาทองโดยอาจารย์ค้อยอนุโม
เป็น
เป็นผู้กำหนดจิตเรียก และจานแผ่นอักขระต่างๆพร้อมด้วยอาจารย์เปลี่ยนด้วยพ่อเปลี่ยนเนี่ย
อืม อืมอืม
พ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์เราก็เป็นผู้เริ่มต้นก็เป็นจานกันมาเยอะอะแผ่นยันจานกันมาเพียบสองสามร้อยแผ่นอะ
โอ้โห
รวบรวมกันมาเป็นครั้งแรก
เท่ากับว่าอักขระนี่หล่อหลอมกลายเป็นองค์เขาเรียกร่างสามสิบสองเป็นตาเป็น
แต่อาการตาสอง
อาการสามสิบสอง
เรียกธาตุเรียกอะไรขึ้นมา
อือฮึ
แล้วเอามาปลุกเสก หนึ่งพรรษา
ฮะหนึ่งพรรษา
หนึ่งพรรษา
สามเดือนเลยฮะ
สามเดือนเลยโดยบรรจุไว้ในเรือ เรือเรือสมมุติว่าเรือ เป็นสมมุติเป็นเรือสำเภาอ่ะ ปลุกเสกในเรือ
เป็นเรือสำเภาเรือที่ใช้ในการลงรางแช่ว่านนะฮะ
อ่าลงหลังแช่ว่านนะฮะ ในเรือเลย
อ๋อเป็นไปตามตำราเขาเขาอ้อโบราณ
นี่เลย
อืม อ๋ออันนี้คือภาพพิธีปลุกเสก
พระพุทธปลุกเสก เนี่ย
หุ่นพยนต์ตาประขาวรุ่นแรก
ใช่รุ่นแรก
เมื่อปีสี่แปด
ปีสองห้าสี่แปด
อ่าสองห้าสี่แปดโอ้คือฮาเลยนะ
ปรากฏการณ์ครั้งแรกก็พระที่ทรงกฎ
ครับ
สามครั้งสามคา
สามครั้งในระหว่างทำพิธีนะฮะ
สามครั้งทำพิธีน่ะ
อือฮึ
แล้วก็บรรจุไว้ใน อุโบสถ
ครับ
วัดภูเขาทอง
อืม
และอาจารย์ค้อยก็ปลุกเสกทุกทุกวัน
ครับ
ตลอดไปไตรมาส
โอ้โหสามเดือน
แช่ในว่านเลยตลอดไตรมาส
โอ้ใช่ในว่านตลอดไตรมาสเลย
แช่น้ำว่านด้วย หุ่นพยนต์นี่แช่น้ำว่านด้วย
อือฮึ
ก็สูตรน้ำว่านก็อาจารย์เปลี่ยนเป็นคนหา
ครับ ก็เป็นน้ำว่านของศาสตร์เขาอ้อโบราณเลย
โบราณเลยแช่น้ำว่าน
อือฮึ
หุ่นพยนต์ทุกตน
ฮะ
พระปิดตาทุกตน
ครับ
จับแช่ว่านหมด
อืม
จะออกดำๆคาบๆนะ
ครับ แล้วถ้าเกิดมองมองมองย้อนนิดนึงถ้าเกิดแฟนรายการถ้าอยากอ้าวแล้ว หุ่นพยนต์ตาประขาวปีสี่แปดนี่ก็ไม่มีแล้วดิฮะ
ไม่มีแล้วครับมีก็มีน้อยมีก็ทุกคนก็หวงกันเดี๋ยวนี้ของปลอมเยอะ
เขาเล่นหากันแล้วใช่ไหมฮะอ๋อ
ของปลอมเยอะ
ของปลอมระบาดเลยใช่ไหมฮะ
อืมของปลอมระบาด
คนตายใจดีแม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน